สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JibjibHome นะคะ วันนี้จิ๊บจะชวนทำตำปูปลาร้าค่ะ แซ่บๆนัวๆ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะไปเก็บมะละกอปลูกเองกันค่ะ คือต้นที่บ้านยายนะคะ มีสองต้นค่ะ สูงมากเลยค่ะ อีกหน่อยต้องใช้ลิงเก็บแล้วนะคะ เพื่อนๆ ต้นนี้ไม่ต่ำกว่าสามปีแล้วนะคะ จนจำไม่ได้แล้ว กินจนเบื่อแล้วค่ะ พอเราได้มะละกอมาแล้วนะคะ ของจิ๊บจะหำๆหน่อยนึงนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ยังกรอบ ยังใช้ได้อยู่ แล้วก็เราจะมาสับมะละกอกันนะคะ ตำปูปลาร้าเนี่ย จิ๊บคิดว่าการสับเนี่ยเข้ากันดีกว่าการขูดนะคะ ค่ะ สับให้ได้ประมาณหนึ่งครกค่ะ จิ๊บจะตำครกเล็กนะคะ ธรรมดา ยี่สิบห้า บาทค่ะ เราไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ก็จะมีมะละกอสับ มะนาว มะเขือเทศ มะเขือเปราะ พริกแห้ง พริกสด น้ำปลา กระเทียม ปลาร้า ปูดอง ผงชูรสค่ะ พร้อมแล้วเราไปตำกันเลยนะคะ ใส่พริกสดกับพริกแห้งลงไปค่ะ ใส่กระเทียม จิ๊บใช้กระเทียมไทยหนึ่งหัวนะคะ เสร็จแล้วตำเลยค่ะ ตำให้ละเอียดนิดนึงค่ะ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ ใส่เส้นมะละกอลงไปค่ะ หรือใครจะปรุงรสก่อนใส่เส้นมะละกอก็ได้นะคะ อันนี้ได้หมดค่ะ ทำกับข้าวไม่มีผิดมีถูกนะคะ ใส่มะเขือเทศสองลูกค่ะ ใส่ปูดองหนึ่งตัว แกะกระดองเขาออกก่อนนะคะ ใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าจิ๊บใช้สามช้อนโต๊ะนะคะ ค่อนข้างจะเยอะนะคะ เพราะว่าเป็นน้ำปลาร้าปรุงรสค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆซื้อมาจากตลาดเนี่ยจะเค็มมากๆเลยนะคะ อย่าเพิ่งใส่เยอะ ใส่หนึ่งช้อนหรือสองช้อนก่อนนะคะ มะนาว มะนาวนี่ก็ตามชอบนะคะ เสร็จแล้วตำให้เข้ากันเลยค่ะ พอตำเข้ากันเสร็จแล้วนะคะ หั่นมะเขือเปราะลงไปค่ะ ถ้าไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะคะ ใส่ผงชูรสค่ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายเด้อค่ะ ใส่เสร็จแล้วก็ตำให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วก็ชิมรสชาติดูนะคะ ถ้ายังไม่เค็มก็เติมน้ำปลานิดนึง ถ้าเค็มแล้วก็ไม่ต้องใส่นะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ตำปูปลาร้ากินได้เรื่อยๆ กินได้เกือบทุกวัน กินไม่มีวันเบื่อนะคะ แซ่บๆนัวๆ ทำง่ายมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วเสิร์ฟเลยค่ะ จิ๊บต้องขอตัวไปกินก่อน วันนี้สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ